โอกาส ความหวัง การรอคอย สันติสุข กลับคืนมาอีกครั้ง พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหว ในรายการใต้สันติสุข
ใต้สันติสุข
บินลาบินมา บินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา
เข้าใจเข้าถึงพัฒนาตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการใต้สันติสุขนะคะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 102.25 เมกะเฮิรตซ์นะคะ ควบคุมการผลิตรายการโดยนายทัชชัยชิดเชื้อค่ะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีดิฉันเฉลียวอินยิ้มทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันพุธช่วงของเวลา 9:10 น.ถึง 9:35 น.นะคะกับเรื่องราวต่างๆที่จะนำมาพูดคุยกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการทำความรู้ความเข้าใจนะคะในส่วนของการให้พี่น้องประชาชนมีความรู้ความเข้าใจว่าเราไม่ว่าจะอยู่บนผืนแผ่นดินไหนเราคือคนไทยด้วยกันนะคะส่วนสำคัญที่สุดคือเราต้องการสร้างความสงบสุขนะคะซึ่งทางด้านของภาครัฐเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่เลยโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะอยากให้สันติสุขกลับมาโดยเร็วนั่นเองนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปติดตามรับฟังเรื่องราวต่างๆนะเรามีเรื่องราวที่เป็นสารคดี3นาทีกับอัยการแผ่นดินมาฝากนะคะวันนี้จะเสนอในเรื่องราวสิทธิ์ทวงถามหนี้เจ้าหนี้ลูกหนี้ต้องรู้โดยทางด้านของคุณกฤษดาภูสาทองอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสงขลานะคะจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในช่วงนี้ค่ะ
3 นาทีกับอัยการแผ่นดิน ให้ความรู้กฎหมายคุ้มครองสิทธิประโยชน์ พร้อมแนะนำช่องทางขอความช่วยเหลือจากสำนักงานอัยการสูงสุด
สิทธิทวงถามหนี้ เจ้าหนี้ ลูกหนี้ ต้องรู้ โดย กฤษดา ภูษาทอง อัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสงขลา
ครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการทวงถามหนี้ นะโดยหลักก็จะเป็นการทวงถามตามพระราชบัญญัติการทวงหนี้พ.ศ. 2558 ซึ่งกำหนดให้การทวงหนี้ ของ สถาบันการเงินหรือผู้ให้สินเชื่อ ซึ่งทำการทวงถามโดยบุคคลซึ่งไม่ใช่ทนายความ จะต้องทำการจดทะเบียนขึ้นทะเบียน และ ได้รับอนุญาตให้ทำการทวงถามหนี้กับลูกหนี้ได้ ซึ่งมันก็จะมีตัวระยะเวลาในการทวงถาม ให้ทวงถามได้ในช่วงถ้าเป็นวันธรรมดาก็ตั้งแต่ 8 นาฬิกา ถึง 20 นาฬิกา แต่ถ้าเป็นวันหยุดก็ให้ทวงถามได้ ในเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา โดยในการทวงถามเนี่ย จะต้องไม่ใช้ ถ้อยคำ หรือวิธีการ ที่หยาบคาย และทำให้ลูกหนี้ผู้ถูกทวงถาม ได้รับความอับอาย และมีกำหนดระยะเวลา ที่จะมีกฎกระทรวง ซึ่งออกโดยกระทรวงมหาดไทย กำหนดรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ ในการทวงถามจะต้องทำการทวงถาม ได้เพียงวันละ1ครั้ง โดยไม่สามารถที่จะนำเอาไปใช้ เป็นการทวงถาม เพื่อฟ้องร้องคดี ถ้าเป็นการทวงถามเพื่อฟ้องร้องคดีอันนั้นก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายอื่นๆที่กำหนดเช่นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งจะต้องออกเป็นหนังสือทวงถาม หรือที่เรียกว่าโนติส ส่งตามวิธีการที่กำหนดไปให้ลูกหนี้ ซึ่งตรงนั้นคนที่ทำก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทนายความหรือผู้ที่ได้รับมอบอำนาจ จากสถาบันสินเชื่อ นั้นๆในการที่จะดำเนินการได้ และในอันนี้เองเนี่ยรัฐก็จะมีหน่วยงานที่คอยกำกับดูแลโดยมีเงินหน่วยงานหลักก็คือกระทรวงมหาดไทย และมีส่วนงานต่างๆของแต่ละส่วนราชการเนี่ย เป็นผู้ที่เป็นคณะกรรมการหรืออนุกรรมการ ในการที่จะ กำกับดูแลอีกครั้งหนึ่ง มันจะมีทั้งโทษ ทางปกครองซึ่งเป็นโทษปรับ มีมูลค่าสูงตั้งแต่ 500,000 บาทขึ้นไป หรือบุคคลที่ ทำการทวงถามโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็จะมีโทษจำคุกด้วย นะครับ
ขอรับคำปรึกษาทางกฎหมาย สายด่วน 1157
หากท่านผู้ฟังนะคะมีปัญหาเดือดร้อนนะคะต้องการขอรับคำปรึกษาก็สายด่วน 1157 นะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะส่วนช่วงนี้เดี๋ยวพักฟังงานเพลงสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันนะคะว่าในส่วนของสบตนะคะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างกับช่วงของรายการใต้สันติสุขช่วงนี้พักฟังงานเพลงสักครู่เดียวจ้า
เห็นไหมละเกลอเจอหนักหนักสักทีเห็นแล้วละสิมันเจ็บ ยังไง เห็นไหมละเออโดนหักอกเกือบจะตายเห็นไหมเป็นไงคนโปรดของเกลอที่นี้รู้แน่แท้จริงละสิที่ฉันนั้นบอกนั้นจริงไหมเออแล้วกันไปเรื่องเก่าๆอย่าใส่ใจคนมากมายยังมี คนเห็นใจยังมี บอกแล้วแววมันออกมาว่าเขาเป็นคนยังไงบอกแล้วว่าให้หลีกไปให้ไกล ผิดหวังช่างมันก่อนโดนเขาทิ้งเป็นไรปะ คนมากมายยังมี คนเห็นใจยังมี ก็เห็นรักกันดีก็ไม่อยากจะบอกเกลอฉันก็เคยเจอโดนหลอกออกบ่อยปะสวยสวยบางทีดีแต่อยากจะหลอกใครรักเข้าทีไรตายเดียวทุกทีพอเห็นครั้งแรกก็เดาได้ออกตัวฉันก็บอกด้วยความหวังดี เขาหรือจะมองคนต่ำๆแบบอย่างเราลองคิดดูให้ดี ลองคิดดูให้ดี บอกแล้วแววมันออกมาว่าเขาเป็นคนยังไงบอกแล้วว่าให้หลีกไปให้ไกล ผิดหวังช่างมันก่อนโดนเขาทิ้งเป็นไรปะ คนมากมายยังมี คนเห็นใจยัง เห็นใครๆเขาหมายปองเธอแม้เกลอก็ยังทุ่มเทดวงใจ ก็เตือนกันไว้ให้ดูกันไป เตือนใจหน่อยให้คอยระวังระวังบอกแล้วแววมันออกมาว่าเขาเป็นคนยังไงบอกแล้วว่าให้หลีกไปให้ไกล ผิดหวังช่างมันก่อนโดนเขาทิ้งเป็นไรปะ คนมากมายยังมี คนเห็นใจยัง บอกแล้วแววมันออกมาว่าเขาเป็นคนยังไงบอกแล้วว่า ให้หลีกไปให้ไกล ผิดหวังช่างมันก่อนโดนเขาทิ้งเป็นไรปะ คนมากมายยังมี คนเห็นใจยังมี บอกแล้วแววมันออกมาว่าเขาเป็นคนยังไงบอกแล้วว่าให้หลีกไปให้ไกล ผิดหวังช่างมันก่อนโดนเขาทิ้งเป็นไรปะ คนมากมายยังมี คนเห็นใจยัง บอกแล้วแววมันออกมาว่าเขาเป็นคนยังไงบอกแล้วว่า
สร้างโอกาส สร้างความมั่นคงทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม ลดความเหลื่อมล้ำ ส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน จนเกิดผลเป็นรูปธรรม น้อมนำโครงการในพระราชดำรินำสันติสุขกลับสู่พื้นที่ชายแดนใต้อย่างยั่งยืน
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการใต้สันติสุขนะคะช่วงหลังวันออกพรรษานะกิจกรรมต่างๆนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของการทอดกฐินค่ะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ถือว่าเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งประเทศนะคะสบต.ค่ะร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะทำนุบำรุงบูรณะพระอารามศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนค่ะ ดร.นพ.สมหมายบุญเกลี้ยงผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.นะคะก็ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่วัดวชิระปราการตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลานะคะเมื่อวันที่19ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะอันนี้ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่พุทธศาสนิกชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะโดยมีพลตรีณรงค์ตันติสิทธิพรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีเป็นประธานในพิธีนะคะพร้อมด้วยนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพันเอกสิทธิศักดิ์เจนบรรจงผู้บังคับการกรมทหารราบที่152ตลอดจนส่วนราชการทหารตำรวจฝ่ายปกครองและก็พุทธศาสนิกชนที่อยู่ในพื้นที่ก็เข้าร่วมเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะทั้งนี้พระเทพวชิระนายกเจ้าคณะจังหวัดยะลาเจ้าอาวาสวัดเวรุวันประธานฝ่ายสงฆ์พระมหาอธิปัตย์กิตติยาโน เจ้าอาวาสวัชิรปราการที่ได้รับฉันทานุมัติให้เป็นผู้ครองผ้าพระกฐินและคณะสงฆ์ซึ่งปัจจัยที่รวบรวมได้จากบริวารกฐินและผู้มีจิตศรัทธาในครั้งนี้นะคะทางวัดวชิรปราการก็จะนำไปทำนุบำรุงพระอารามเพื่อใช้เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนนะคะซึ่งถือว่า ในครั้งนี้มีผู้มีจิตศรัทธานี่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะทั้งนี้ก็จะมีการร่วมกันสืบสานขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีในพระพุทธศาสนาในพื้นที่ต่อไปด้วยนะคะสำหรับพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี 2568 นะคะทางศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้ขอรับพระราชทาน ผ่านราชเลขานุการในพระองค์เพื่อนำมาทอดถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสณวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อความเป็นสิริมงคลและสร้างขวัญกำลังใจแก่พุทธศาสนิกชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน4วัดด้วยกันค่ะก็ประกอบด้วยนะคะเมื่อวันที่12ตุลาคมที่วัดหัวควรอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะวันที่19ตุลาคมนะคะที่วัดวชิระปราการตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะส่วนวันที่26ตุลาคมนะคะที่วัดปิเหลงอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสนะคะและก็วันที่5พฤศจิกายนที่วัดโคกทรายอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะไปต่อกันอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงของเทศกาลถือศีลกินผักนะคะมูลนิธิเซิ่งหมู่ทานน้ำใจนราธิวาสค่ะก็มีการจัดงานถือศีลกินผักกระตุ้นเศรษฐกิจสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมค่ะนางสาวณัชยาศรีดำผู้ช่วยเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าพช.นะคะก็ได้เข้าร่วมงานประเพณีถือศีลกินผักเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งจัดโดยมูลนิธิซึ่งหมู่ทานน้ำใจอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะอันนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและก็กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกโดยมีนายกฤษณนันท์กำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในกิจกรรมดังกล่าวค่ะโดยภายในงานนะคะก็มีการจัดกิจกรรมเปิดโรงเจ รับประทานอาหารฟรีรับชมพิธียกเสาโกเต็งพิธีเดินสะพานสะเดาะเคราะห์พิธีลุยไฟและก็พิธีกรรมประทับร่างทรงซึ่งประชาชนที่สนใจก็เข้าร่วมกิจกรรมนะคะสามารถเข้าร่วมได้นะคะตั้งแต่บัดนี้จนไปถึงโน้นเลยค่ะท่านผู้ฟังตั้งถึงวันที่ 27 ตุลาคมเลยทีเดียวค่ะปรับเทศกาลถือศีลกินผักนะคะหรือที่ เราเรียกกันทั่วไปว่าเทศกาลกินเจค่ะก็ถือว่าเป็นประเพณีสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะโดยเทศกาลกินเจก็มีจุดเริ่มต้นมาจากความเชื่อของชาวจีนโบราณที่ต้องการชำระล้างร่างกายและก็จิตใจให้บริสุทธิ์นะคะรวมถึงเพื่อบูชาเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะองค์กิ้วอ๋องไต่เตหรือเทพเจ้า9พระองค์ซึ่งชาวจีนเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าผู้คุ้มครองโลกและก็มวลมนุษย์นะคะทั้งนี้ประเพณีถือศีลกินผักในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีค่ะที่สืบทอดมาอย่างยาวนานนะคะนอกจากจะช่วยส่งเสริมประเพณีที่ดีงามให้คงอยู่ต่อไปแล้วนะคะก็ยังส่งเสริมและก็เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจและก็มีส่วนช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่เนื่องจากว่าในช่วงของเทศกาลกินเจนั้นนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวมาเลเซีย แล้วก็ชาวไทยในพื้นถิ่นนะคะเดินทางมาร่วมกินเจในพื้นที่เป็นจำนวนมากอีกด้วยนะจริงๆแล้วก็เรื่องราวของเทศกาลกินเจเนี่ยก็จะมีทุกพื้นที่เนาะสุพรรณบุรีของเราก็เริ่มแล้วเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอสองพี่น้องแล้วก็ในพื้นที่อำเภอเมืองก็มีการเปิดงานไปเรียบร้อยแล้วนะก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมมาแล้วนะคะหลายๆพื้นที่ก็เริ่มก็เรียกเป็นช่วงของการล้างท้องก่อนเนาะล้างท้องแล้วก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 21 ไปถึง 27 ตุลาคมเลยทีเดียวหลายคนอาจจะอยู่ได้ไม่ครบก็ไม่เป็นไรบางคน เขาบอกว่าประมาณสัก3วัน5วันก็ได้เหมือนกันหมดอันนี้ก็อยู่ที่เราตั้งจิตอธิษฐานนะคะละค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ไปต่อกันที่มหกรรมยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวใต้กันอีกงานหนึ่งนั่นก็คืองานไทย Deep South Connect นะคะของดีพื้นถิ่นวิถีพื้นถิ่นชายแดนใต้ครั้งที่2นะคะอันนี้ก็มีการเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาเลยทีเดียวนะคะโดยสบต.เองก็นำทัพผู้ประกอบการ5จังหวัดชายแดนภาคใต้เปิดตลาด กระตุ้นเศรษฐกิจนะคะนำสินค้าวางจำหน่ายและก็สร้างรายได้แก่ชุมชนด้วยนะคะโดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.ค่ะก็ร่วมกับ5จังหวัดชายแดนภาคใต้และก็เทศบาลเมืองสุไหงโกลกจัดมหกรรมไทย Deep South Connect ของดีพื้นที่วิถีพื้นถิ่นชายแดนใต้ครั้งที่2ค่ะก็เป็นกิจกรรมตลาดนัดชุมชนเชิงเศรษฐกิจก็จัดกันขึ้นระหว่างวันที่ 18-20 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีการนำสินค้าผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดนั้นๆนะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายต่อการเช่าพื้นที่ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ประชาสัมพันธ์สินค้าจากชุมชนแล้วก็ส่งเสริมการค้าขายดึงดูดนักท่องเที่ยวสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะโดยเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะนายอามินมะยูโซะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เดินทางมาเป็นประธานการเปิดงานนะคะที่ลานคนเดินสนามกีฬามหาราชอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสผู้แทนจากสอบต.หัวหน้าส่วนราชการและก็พี่น้องประชาชนทั้งในและก็นอกพื้นที่รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านก็เข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะโดยทางด้านของนายอามินรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยท่านก็กล่าวนะคะว่าการจัดงานในครั้งนี้เป็นความมุ่งมั่นของรัฐบาลที่จะช่วย กระตุ้นเศรษฐกิจและก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจกระจายรายได้สู่ฐานรากอย่างแท้จริงนะคะโดยมีการเปิดพื้นที่ให้ผู้ประกอบการรายย่อยไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนและก็กลุ่มแม่บ้านนะคะมีเวทีในการนำสินค้าของตนเองมาเสนอขายโดยตรงอันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่มุ่งเน้นการสร้างรายได้ที่จับต้องได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะอีกทั้งยังเป็นการเสนอความงดงามทางวัฒนธรรมวิถีชีวิตและก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะผ่านกิจกรรมต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปการสาธิตงานหัตถกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากชุมชนและการนำเสนออาหารฮาลาลที่มีชื่อเสียงนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงสร้างความภาคภูมิใจแก่คนในพื้นที่แต่ว่ายังเป็นเสน่ห์ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้อีกด้วยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะท่านผู้ฟังกิจกรรมในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นการดำเนินการขึ้นเป็นครั้งที่2นะคะโดยครั้งที่1เนี่ยเขาจัดกันที่จังหวัดปัตตานีนะคะเมื่อช่วงของปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เองนะคะส่วนครั้งที่3เขาก็จะไปจัดกันที่จังหวัดยะลานะคะอันนี้ก็ใครที่พลาด2ครั้งมาแล้วเนี่ยรอได้เลยนะคะก็ระหว่างวันที่7ถึง9พฤศจิกายน 2568 นะคะที่พื้นที่เทศบาลเมืองเปตงอำเภอเปตงจังหวัดยะลานะคะส่วนครั้งที่4จะไปจัดกันที่สตูลนะคะระหว่างวันที่28ถึง30พฤศจิกายน 2568 ค่ะณสนามบินกองทัพอากาศจังหวัดสตูลนะคะอำเภอคลองขุดอำเภอขออภัยค่ะตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูลนะคะส่วนครั้งที่5จังหวัดสงขลานะคะระหว่างวันที่12ถึง14ธันวาคม 2568 ค่ะณลานกิจกรรม M Village Hostel ตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะซึ่งก็จะยกทัพผู้ประกอบการในพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหมดเลยนะคะมาจัดแสดงสินค้ามากกว่า300บูธนะคะรวมถึง การจัดเต็มการแสดงศิลปะวัฒนธรรมและการแสดงดนตรีสดจากศิลปินชื่อดังค่ะเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวตลอด3วันเต็มเลยนะคะซึ่งก็คาดว่าจะสร้างเงินหมุนเวียนในชุมชนไม่น้อยกว่า50ล้านบาทนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการขายด้วยการแจกคูปองเงินสดและของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะรวมมูลค่ามากกว่า 30,000 บาทประกอบด้วยนะคะกิจกรรมเช็คอินรับคูปองแทนเงินสดช็อปดีมีคืนวงล้อลุ้นโชคเพื่อลุ้นรับคูปองแทนเงินสดสินค้าต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ยังมี กิจกรรม TikTok Challenge การแข่งขันทำคลิปวิดีโอคอนเทนต์นะคะชิงเงินรางวัลมูลค่ามากกว่า 10,000 บาทด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะส่วนของสุพรรณบุรีของเรานี่ก็เพิ่งหมดไปเมื่อวานนี้เองนะก็คล้ายๆกันนะคะทุกพื้นที่ก็เตรียมจัดกิจกรรมแบบนี้นะคะในทุกๆภาคของประเทศไทยเหมือนกันนะคะก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างดีทีเดียวค่ะแล้วค่ะวันนี้นะคะช่วงของรายการใต้สันติสุขนะคะกับเล็กซี่ทางสวทสุพรรณบุรี FM 102.25 MHz หมดเวลาลงแล้วนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับฟังค่ะเจอกันได้ใหม่ในวันพุธหน้าลาไปก่อนแล้วสวัสดีจ้า
ยังเป็นคำถามที่ติดค้างในใจ ที่เขาสนใจในสำเนียงแบบนี้ ฉันคุยกับใครถามกันไปทุกที เนอแบบนี้เป็นคนที่ไหน ทุกครั้งที่ฉันได้ฟังฉันนั้นก็ยังข้องใจก็ได้แต่ยิ้มให้ไปแบบนั้น แต่แถวบ้านฉัน พูดกันทั่วไปเลยสงสัยอย่างนี้ มันแน่ตรงไหน ถามในใจอยู่ทุกที่มันออกจากใจ พูดทีไรก็แบบนี้มันแน่ตรงไหน ถามในใจอยู่ทุกที่มันแน่ตรงไหน พูดกับใครก็แบบนี้
นะแกไม่เคยชินไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมล่ะตั้งแต่ปู่แต่ย่าเขาพูดกันมาอย่างนั้นโชว์พราวชาวบ้านให้ลูกหลานส่งเสียงให้สนอสำเนียงนี่แหละเสียงนะสุพรรณโชว์พราวชาวบ้านให้ลูกหลานส่งเสียงให้สนอสำเนียงนี่แหละเสียงก็สุพรรณเอชา เอชา ชา ชาชาชา
เลยสงสัยอย่าง
หน่อยแม่ มันเนอตรงไหนถามในใจอยู่ทุกวันก็คนสุพรรณ
บ้านฉันพูดกันแบบนี
มั้นเนออีกงไหนเขาฟังยังไงกันนะแกก็มานะข้าก็มาก็ฟังชัดเป๊ะดี
ผมเราหัวจะปวดไปไหนอ่ะก็มีแต่ค หาว่าพูดเนอร์มันเนอร์ตรงไหนพี่ว่าผมพูดเนอร์ไหม
เออฮีมันเนอร์ตรงไหนเนี่ยไม่เห็นจะเนอร์สักนิดว่าแต่ว่าไปยังไงมายังไงแล้วหัวหูยุ่งมาเลย
ขี่รถเครื่องมาสิพี่แม่วุดวิดเกือบไม่รอดหลบมาเลยตกกระลุกทิ่มเข้ากระหมอไปเลย ก็พูดกันต่างไปไม่ค่อยจะเหมือนกัน ก็บ้านฉันพูดแบบนี้
มันเนอตรงไหนถามในใจอยู่ทุกวันก็คนสุพรรณ
บ้านฉันพูดกันแบบนี้
มันเนออีกตรงไหนเขาฟังยังไงกันนะแกก็มานะคะก็มาก็ฟังชัดเป๊ะดี เนอตรงไหน มันเนอตรงไหน